และตอนนี้ค่ะ อิฟอยู่กับนักวิทยาศาสตร์จากกรมวิทยาศาสตร์บริการค่ะ ดรประสานกุลวานิชหรือพี่จำค่ะ
การที่จะมีอะไรที่สามารถที่จะ ทำให้ระยะห่างระหว่างบุรุษพยาบาลที่ทำการขนย้ายขนย้ายผู้ป่วยเนี่ยกับตัวสิ่งที่จะช่วยย้ายผู้ป่วยเนี่ยถ้าอยู่ห่างกันสักนิดหนึ่งเนี่ยก็จะดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห พี่จำคะ หุ่นยนต์ที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ย ชื่ออะไรบ้างคะเนี่ยแต่ละตัว
ตัวสีเหลืองๆนี่ที่ตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับชื่อง่ายมากเลยชื่อเจ้าแบกครับหน้าที่ของมันคือเอาไว้แบกหามอย่างเดียวเลยมันสามารถที่จะ
ค่ะ เจ้าแบก อืม
แบกน้ำหนักได้ถึงสองร้อยกิโลกรัมนะครับ
โอ
ครับ
้
ส่วนในตัวนี้ที่เป็นตัวสีฟ้าๆตัวนี้เป็นตัวน้องใหม่ของเรา
ค่ะ
เราเอาแบบมาจากปิ่นโตนะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่ในเวฟหนึ่งเวฟสองที่ผ่านมาของโควิดเนาะเราก็ได้ทำงานร่วมกันกับคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็ได้ร่วมกันปรับปรุงแบบขึ้นมากลายเป็นปิ่นโตสอง
จุดเด่นของเจ้าแบกคืออะไรคะพี่จำ
เนื่องด้วยกับโครงสร้างที่มันใหญ่โตแข็งแรงบึกบึนอย่างเงี้ยตอนที่เราคิดกันครั้งแรกก็คือเราต้องการที่จะเอามาแบกผู้ป่วยนะครับซึ่งเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าผู้ป่วยโควิดเนี่ยมันมีการติดเชื้อมีไวรัสที่มันสามารถมีการติดต่อได้รุนแรงและสูงเพราะฉะนั้นการที่จะอยู่ใกล้ๆกับคนป่วยมากๆเนี่ยไม่ค่อยดี
อื ม
การที่จะมีอะไรที่สามารถที่จะ ทำให้ระยะห่างระหว่างบุรุษพยาบาลที่ทำการขนย้ายขนย้ายผู้ป่วยเนี่ยกับตัวสิ่งที่จะช่วยย้ายผู้ป่วยเนี่ยถ้าอยู่ห่างกันสักนิดหนึ่งเนี่ยก็จะดี
ค่ะ อืม อยากทราบถึงโปรแกรมค่ะ วิธีการใช้งาน ใช้งานยังไงอะคะพี่จำ
จริงๆเจ้าแบกเนี่ยใช้งานง่ายมากเเราใช้งานด้วยบังคับด้วยตัวรีโมทคอนโทรลตัวนี้นะครับ
อ่า ค่ะ
จริงๆรีโมทคอนโทรลแบบแบบแบบอย่างนี้แล้วกันเพราะว่ามันก็มีหลายชนิดมันก็สามารถที่จะหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ
อ๋อ หมุนอย่างนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
เหมือนกับการขับรถนะครับท่านก็คือ <laughs> หมุนซ้ายหมุนขวาเหมือนพวงมาลัยแล้วก็เราสามารถที่จะเร่งเครื่องได้การสอนของเราที่สอนให้บุรุษพยาบาลเนี่ยมันค่อนข้างจะง่ายก็คือแค่เปิดสวิตช์แล้วก็คุณก็สามารถที่จะมาใช้บนตัวรีโมทคอนโทรลตัวนี้ได้เลย
อืม ระยะห่างอะค่ะ หมายถึงว่าการบังคับเนี่ยเราต้องอยู่ใกล้ไกลแค่ไหนยังไงเอ่ย
อืม ตัวนี้เป็นคลื่นคลื่นวิทยุนะครับเขาเรียกว่าคลื่นวิทยุ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์
อื
ซึ่งมีอำนาจทะลุทะลวงก็สูงพอสมควร เพราะฉะนั้นแปลว่ามันสามารถที่จะมีระยะในการที่จะควบคุมหุ่นยนต์นี้ได้ไกลพอสมควร ถ้าเห็นตัวกันอยู่เนี่ยก็คงประมาณสักร้อยเมตรร้อยเมตรนี่ก็เราคนเองก็มองไม่ค่อยเห็นแล้วถูกไหมครับ
โห ร้อยเมตรเลย
ครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าวิ่งอยู่ภายใน
อ่า
โครงสร้างที่เป็นตึกหรือพวกอย่างนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ออกมาสักประมาณ ห้าสิบเมตรหกสิบเมตรพวกนี้ครับครับ
อื
คราวนี้ก็อาจจะมีคำถามว่าเอาแล้วถ้า
ม ค่ะ
รับซอกตึกแล้วจะเป็นอย่างไร จะมองเห็นไม่เห็นอย่างไรใช่ไหมครับเเราก็จะมีกล้อง
อ่าใช่ค่ะ
บังเอิญตอนนี้ยังไม่ได้ติดไว้ที่ตัวเจ้าแบบเดี๋ยวจะมีกล้องที่เป็นติดอยู่มุมสูงขึ้นมาข้างบนนะครับ
อืม อ๋อ
เวลาคนบังคับถ้าไม่เห็นตัวเจ้าแบบเองเนี่ยเราก็สามารถมองผ่านจอ จอเล็กๆอย่างนี้ครับคล้ายๆอย่างนี้นะครับเราก็สามารถมองที่จอแล้วก็บังคับเจ้าแบบได้ให้ไปซ้ายไปขวาหน้าหลังได้แต่ส่วนใหญ่ปกติแล้วถ้าในแง่ของ
อืม
การใช้งานของเจ้าแบบเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นต้องอยู่ห่างไกลกันมากเพราะอย่างที่บอกก็คือว่าบุรุษพยาบาลก็จะโอเคแล้วถ้าสมมุติว่าอยู่ห่างกันระยะสักนิดนึงเขาถือสมมติเขาถือตัวบังคับบังคับตรงนี้
ค่ะ อืม
เขายังมองเห็นผู้ป่วยอยู่ตรงนี้เขาก็มีความมั่นใจที่เขาจะบังคับได้ในระยะแค่นี้และมั่นใจด้วยว่าจะไม่ติดเชื้อเพราะว่าระยะมันห่าง
อ
พอสมควรื
ม
นะฮะ
ตอนนี้มีเริ่มใช้งานจริงหรือยังคะ
ตอนนั้นมีโรงพยาบาลราชวิถี
อืม อ่า
คุณหมอก็น่ารักมากก็ให้ให้เราไปทดลองใช้ก็ก็ใช้งานได้ดีถ้าสมมติตัวนี้ช่วยอะไรได้บ้างเนี่ยก็ก็เชิญติดต่อได้ที่ที่กรมวิทยาศาสตร์บริการ
และตัวถัดไปค่ะ ตัวนี้น้องปิ่นโต
โอเค
ตัวนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนคะพี่จำ
น้องปิ่นโตนี่ แรงบันดาลใจก็มาจากพี่ปิ่นโต <laughs> ปิ่นโต
พี่ปิ่นโต
ปิ่นโตเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ทางที่เอาไว้ช่วยส่งของเมื่อตอนที่โควิดรอบที่แล้วนะครับ
อืม
หน้าตาคล้ายๆกันแต่ก็คือคล้ายกันในแง่ที่ว่าประกอบไปด้วยตัวที่เป็นรถเข็น
ค่ะ
แล้วก็ตัวที่เป็นระบบขับเคลื่อนซึ่งเป็นกล่องที่อยู่ข้างล่างมีมอเตอร์ทำให้มันสามารถเคลื่อนที่ได้เอง
อืม อืม
บังคับด้วยจอยสติ๊กเหมือนกันก็คือรีโมทคอนโทรลพวกนี้ ผ่านกล้อง ก็มีกล้องอยู่ที่ติดตัวประจำตัวหุ่นยนต์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการบังคับก็คือบังคับสามารถบังคับผ่านจอเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้ครับใช้ใช้วิธีเดียวกัน บังคับผ่านจอระยะไกลเพื่อที่จะให้บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขเนี่ยสามารถเอารถพวกนี้เนี่ยไปขนของเช่นอาหารยา
อืม
น้ำหรืออะไรก็ตามที่ที่ต้องการขนเข้าไปใน ในวอร์ดในในที่ที่ที่ ที่คนไข้อยู่นะครับโรงพยาบาลสนามเป็นต้นเนี่ยก็ก็ดีเลยใช้ได้ดี
ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราจะมาทดลองน้องปิ่นโตนะคะว่าใช้งานอย่างไรบ้างเมื่อสักครู่นี้ทางพี่จำเนี่ยเล่าให้เราฟังแล้ว
ครับ
ตอนนี้นะคะจะขอทดลองจริงแล้วค่ะ
ครับ
เริ่มเลยนะคะเดิน
เดินหน้าอ่า
อ่าโอ้ เราจะดูตรงนี้ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ดูตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะดูที่ตัวหุ่นเองก็ได้ถ้าอยู่ใกล้ๆตรงนี้ครับ
อื มถอยหลังได้ไหมเอ่ย ได้
หมุนตัวซ้ายขวา
อ๋อหมุนตัว อู้ ว้าว ใช้งานไม่ยากค่ะคุณผู้ชม นี่
มันก็จะเห็นออกภาพอย่างนี้ครับ
แบบนี้เลย ใช้งานไม่ยากค่ะ นี่ ตัวนี้คือเป็นแบตเตอรี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันก็จะมีสวิตช์ที่เปิดปิดใช่ไหมครับ แล้วก็มันจะมีตัวบอกว่าแบตเตอรี่ตอนนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่ เพื่อที่จะให้เวลาที่คนใช้งานเขาจะได้ทราบว่าอ๋อมันจะต้องชาร์จหรือไม่ชาร์จครับตัวแบตเตอรี่เองก็จะมาขึ้นที่หน้าจอด้วย
ค่ะ น้องปิ่นโตจะใช้งานวันหนึ่งกี่ชั่วโมงคะ มากสุด
ตอนที่เป็นปิ่นโตหนึ่งเนี่ย ตอนนั้นเร่งๆทำกันก็คือแบตเตอรี่ก็จะใช้แบตเตอรี่เขาเรียกว่าแบตเตอรี่กึ่งแห้ง ขนาดมันก็เล็กดีทำให้ฟิตในตัวน้องปิ่นโตตัวแรกๆ ซึ่งตัวเล็กมันก็ใช้งานได้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง ซึ่งโอเคเลยใช้งานได้ดี
อืม
แต่พอรุ่นหลังๆเนี่ย ก็เรามีโอกาสที่จะทำให้หุ่นมันไซส์มันใหญ่ขึ้น ความต้องการของของของที่ใช้งานจริง อาจจะต้องการให้มันวิ่ง
ตลอด
ได้ระยะตลอดก็จะอยู่ที่
อ่า
แปดถึงเก้า ชั่วโมง เพราะเราใช้แบตเตอรี่เป็นลิเธียมฟอสเฟตอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ก็เท่ากับการทำงานทั้งวันเลย
ก็พยายามให้เหมือนกับเป็นการทำงานทั้งวันวันหนึ่ง จะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าต้องชาร์จเมื่อไหร่อย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เราพยายามทำให้ง่ายแล้วก็จริงๆผู้ชมผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านถ้ามีความรู้ทางด้านหุ่นยนต์หรือว่าไม่ต้องหุ่นยนต์ก็ได้ความรู้ทางด้านช่างไฟฟ้าช่างกลมันสร้างง่ายมากเราไม่ได้ทำให้มันยากเลยครับ
ค่ะ
ประเด็นสำคัญคือเราต้องทำให้ง่ายเร็วเพื่อที่ออกไปใช้งานได้เร็วที่สุด
อืม ขอถามนะคะว่าการที่จะผลิตทั้งเจ้าแบกแล้วก็น้องปิ่นโตเนี่ยใช้เวลานานไหมคะกว่าจะได้สำเร็จเป็นหนึ่งนวัตกรรม
ตัวนี้เนี่ย จริงๆถ้ามีของพร้อมอะไรทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เสร็จได้ภายในสักหนึ่งวันไม่ถึงหนึ่งวัน
วันเดียวเอง
ใช่ครับด้วยประสบการณ์ของเราที่ทาง ห้องปฏิบัติการของกรมวิทยาศาสตร์บริการเนี่ยเราทำหุ่นยนต์มา เป็นเวลานานหลายปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจากประสบืการณ์จากทักษะที่เราได้มาตรงนี้เราก็เอามาดีไซน์ออกแบบได้เร็วขึ้น
อ ม อืม
เราเรารู้ว่า ต้องการที่จะให้หุ่นวิ่งทางนั้นทางนี้ต้องมีมอเตอร์เท่าไหร่ ต้องดีไซน์ออกแบบโครงสร้างทางกลเป็นอย่างไรตรงนี้มันก็เลยทำให้เร็ว
ก็คือว่าเราเชี่ยวชาญอยู่แล้วแหละทางด้านหุ่นยนต์
ครับเราทำมัน
บวกกับสถานการณ์แบบนี้มันก็เลยมาต่อยอดแล้วก็ทำให้รวดเร็วขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ
ครับ
พูดถึงเจ้าดรดีดีกว่า
อ๋อโอเค
ดรดีตอนนี้โอ้โหแบบดังมากๆเลยเอาไปใช้หลากหลายหน่วยงานเลยค่ะเป็นไงบ้างคะผลตอบรับ
ครับ ฮะ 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 หุ่นยนต์ที่ท่านเห็นคือเจ้าแบกเองก็ตามหรือว่าปิ่นโตสองนี่ก็ตามเนี่ยครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นหุ่นยนต์ที่เรียกว่าบังคับด้วยมือก็คือใช้รีโมทคอนโทรลบังคับดรดีเนี่ยเป็นอีกชนิดหนึ่งของหุ่นยนต์ที่เป็นหุ่นยนต์เรียกว่าหุ่นยนต์อัตโนมัติเคลื่อนที่อัตโนมัติ
ค่ะ
ความแตกต่างก็แน่นอนก็คือไม่ต้องมีคนมานั่งช่วยบังคับอะไรอยู่
อื
เราสามารถที่จะโปรแกรมมันไว้ล่วงหน้า แล้วก็ทำให้มันสามารถวิ่งไปได้ตามที่เราต้องการ เวลามันวิ่งเนี่ยมันก็วิ่งอัตโนมัติ เลยจำเป็นที่ต้องมีเซ็นเซอร์มีอะไรที่จะช่วยมันอีกเยอะแยะมากมาย อย่างดรดีตอนนี้ใช้เลเซอร์เซ็นเซอร์ที่ติดอยู่ด้านบน
อืม
จะสามารถที่จะรู้ตัวเองว่าอยู่ตรงไหนโดยใช้เลเซอร์เนี่ยยิงกับสิ่งแวดล้อม คนที่โปรแกรมไว้เบื้องต้น ก็สามารถจะโปรแกรมได้ว่าอ๋อจะให้ดรดีไปแวะที่ห้อง
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างไร เราก็สามารถที่จะ control ได้ผ่านโทรศัพท์มือถือธรรมดาเนี่ยครับที่มีแอปพลิเคชันของดรดีอยู่
โอ้มีแอปพลิเคชันดาวน์โหลดเลย
ใช่ครับ เราก็สามารถที่จะเลือกเลือกได้คุณหมอหรือบุคลากรทางการแพทย์
แล้วก็ control ได้
ถ้าสมมติอยากจะให้มันวิ่งไปที่ห้องผู้ป่วยห้องที่ สิบสอง ก็กดที่เลข สิบสอง ก็จะเป็นหน้าจอของแอปพลิเคชันครับ
อืมก็ถือว่าสะดวกรวดเร็วนะคะ
ใช่ครับ
มีแอปพลิเคชันรองรับเลยสำหรับบุคลากรทางการแพทย์
ครับ
เรียกได้ว่าโดยตรงเลยนะคะ
ดรดีอาจจะ เรียนตรงๆก็คือจะใช้ยากกว่าพวกนี้แน่นอนเพราะเป็นหุ่นยนต์อัตโนมัติ อาจจะต้องมีความ ชำนาญเพิ่มขึ้นอีกสักนิดนึงในการที่จะใช้งานการ training ของเราก็จะจะยาวขึ้น ถ้าเทียบกับหุ่นยนต์สองตัวนี้คือเจ้าแบบกับปิ่นโตนี่ก็พวกนี้เนี่ยพยายามที่ train ใช้งานได้รวดเร็ว train สักประมาณห้านาทีสิบนาทีก็ควรต้องใช้งานได้แล้ว
ใช่ คือเมื่อสักครู่นี้ลองเล่นดู
ใช่
ก็ไม่ยากนะคะ คุณผู้ชมคือง่ายมาก คือลองเล่นดูแล้วรู้สึกว่าว่ามันค่อนข้างเร็ว ง่ายสะดวกจริงๆนะคะ ถือว่าไม่ยาก
ครับ
และในอนาคตค่ะ ถามพี่จำดีกว่า เนื่องจากพี่จำเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเริ่มที่จะเข้าสู่สถานการณ์ new normal จริงๆมันเปลี่ยนแล้วแหละคำว่า new normal นวัตกรรมอะไรบ้างคะที่พี่คิดว่าในอนาคตเราควรจะมี
อืม ถ้าเป็นทางฝั่งความเชี่ยวชาญของทาง lab ของเราตรงนี้เนี่ยก็คือทางด้านพวกหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัตินะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการเว้นระยะห่างระหว่างคน กับ สิ่งที่เราไม่ต้องการสัมผัสเนี่ยเยอะมาก คือหุ่นยนต์เนี่ยทำงานด้วยเขาเรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องที่มันเป็นความเป็นอันตรายทั้งหลาย เช่นเข้าไปในห้องที่มีการติดเชื้อสูง หรือว่าในห้องที่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายสูง แต่เราต้องเข้าไปในห้องนั้นนะเพื่อทำอะไรสักอย่างเนี่ย ทำไมต้องให้มนุษย์เข้าไปด้วย
อืม
เพราะฉะนั้น new normal เหล่านี้จะเห็นมากขึ้น รวมทั้งงานต่างๆที่จำเป็นที่ต้องใช้แรงงาน แรงงานจะหายากขึ้นเรื่อยๆนะครับในอนาคต ผมผมเข้าใจว่าปัจจุบันนี้ก็จะมีการพูดคุยกันเหมือนกันว่าหุ่นยนต์จะมาทดแทนคน
ค่ะ อ่า เอไอมาแทนคนละอืม
แล้วจะเป็นแล้วจะแล้วจะเป็นยังไง เเราเราเราไม่คิดว่าอันนั้นจะเป็นจะเป็น ความจริงอย่างนั้น เพราะฉะนั้นจะเหลือใครที่จะทำให้เราล่ะครับ ก็คงต้องเป็นพวกเหล่านี้แหละ
อืม
ถูกไหมครับ นี่คือ new normal ที่จะเห็น
อืมก็คือเหมือนกับว่ามาช่วย ทุ่นแรงคน
ทุ่นแรงช่วยงานช่วยเหลือหลายๆอย่างที่คนไม่อยากทำ
อ่า
หลายๆอย่างที่เราอยากจะเหมือนกับ
ที่มีความเสี่ยงหน่อย
ที่มีความเสี่ยง
อ่า
ใช่ครับถูกต้อง
ค่ะโอเควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่จำมากๆเลยค่ะที่มาให้ความรู้นะคะแล้วก็พามาชมนวัตกรรมที่ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆเลย
ครับ ยินดี วันหลังมาเล่นอีก
อุ้ยชอบมากๆค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ใช้งานง่ายด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่จำขอบคุณค่ะ
ได้ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม โดยกรมวิทยาศาสตร์บริการ ผลักดันผลงานวิจัยและพัฒนาหุ่นยนต์ขนส่ง สอง รุ่น สนับสนุนการบริหารจัดการสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยที่ผ่านมากรมวิทยาศาสตร์บริการได้พัฒนาหุ่นยนต์ขนส่ง ดอกเตอร์ดี สำหรับใช้ในภารกิจขนส่งยาและเวชภัณฑ์ อาหาร เอกสาร ขยะอันตราย และตู้ความดันลบ รองรับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ปัจจุบันได้สนับสนุนหุ่นยนต์ดังกล่าวจำนวน สอง ตัวให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า ซึ่งเป็นโรงพยาบาลในสังกัดกรมการแพทย์ทหารเรือ นอกจากนี้กรมวิทยาศาสตร์บริการยังได้พัฒนาต่อยอดหุ่นยนต์ขนส่ง เจ้าแบก ที่สามารถรองรับน้ำหนักการขนส่งได้ถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม สำหรับปฏิบัติภารกิจขนส่งอุปกรณ์ต่างๆ ในสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกอาคาร เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ศูนย์จุดห้า เมตรต่อวินาที โดยควบคุมผ่านกล้องด้วยระบบวิทยุบังคับ ซึ่งพร้อมสนับสนุนให้กับสถานพยาบาล หรือโรงพยาบาลสนามที่ต้องการใช้หุ่นยนต์ช่วยปฏิบัติภารกิจแทนแรงงานคนทั่วไปได้ หรือไปส่งเสริมการใช้งานให้เกิดประโยชน์สูงสุดในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ต่อไป
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้คือนวัตกรรมและงานวิจัยที่ตอบโจทย์กับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดได้เป็นอย่างดีเลยและที่สำคัญค่ะยังช่วยแบ่งเบาภาระบุคลากรทางการแพทย์ได้อีกด้วยซึ่งในอนาคตนะคะอิฟเชื่อว่าเราจะได้พบกับนวัตกรรมงานวิจัยจากความสามารถของนักวิจัยไทยนะคะซึ่งเรียกได้ว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะคือสิ่งสำคัญในการขับเคลื่อนและผลักดันศักยภาพของคนไทยอย่างแท้จริงเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจและอยากติดตามข่าวสารข้อมูลต่างๆของกรมวิทยาศาสตร์บริการนะคะสามารถติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอส เอส ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะหรือโทรได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะหมดเวลาของรายการ Insight at twenty-five minutes แล้วดิฉันอุ๊บอิ๊บนิชการผลเกตต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ